สวัสดีค่ะพบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่นะคะหมู่บ้านราชพฤกษ์ค่ะ หมู่บ้านราชพฤกษ์นะคะก็จะอยู่ที่นะคะถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็จะอยู่ระหว่างซอยเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบสี่ นะคะกับเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้นะคะกับสวนหลวงรเก้านะคะใกล้กับห้างพาราไดซ์พาร์คนะคะโรงพยาบาลนะคะสินแพทย์ค่ะ แล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะคะ สถานีศรีอุดมค่ะ สามารถที่จะเดินทางนะคะไปเส้นบางนาตราดนะคะเส้นศรีนครินทร์นะคะ หรือว่าเส้นวงแหวนกาญจนาได้นะคะ สะดวกมากเลยค่ะ แล้วสำหรับโครงการที่นี่นะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ มีทั้งสวนนะคะ ส่วนกลางค่ะคลับเฮาส์นะคะสระว่ายน้ำค่ะสำหรับตัวบ้านในวันนี้ที่จะแนะนำนะคะ เป็นบ้านขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นนะคะ ก็จะมีเรือนหลังใหญ่นะคะ แล้วก็เรือนเล็กนะคะ ซึ่งตัวเนื้อที่บ้านค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านประมาณที่ สี่ร้อย ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ตัวเรือนหลังใหญ่อะค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เรือนเล็กนะคะ จะเป็น หนึ่ง ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำสามารถทำเป็นเรือนรับรองนะคะ หรือว่าเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ค่ะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ เข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ ส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของที่จอดรถนะคะ ซึ่งมีทำพื้นโรงรถไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ก็จะมีทำ decking นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังไว้นะคะ เข้าไปชมด้านในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ รีโนเวทไว้นะคะ สวยงามค่ะ น่าอยู่ พร้อมอยู่เลยนะคะ เข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีการตกแต่งไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ มีขยายนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นโซนที่สำหรับไว้นั่งเล่นนะคะ เราไว้พักผ่อนนะคะ ชมบรรยากาศสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านนี้จะมีทำเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีฮูดนะคะ มีซิงค์ แล้วก็มีเตาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดจากห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีครัวไทยอยู่ด้านในด้วยค่ะ ก็จะมีกั้นโซนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบริเวณห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นห้องครัวคุณแม่บ้านนะคะ แล้วก็มีห้องนอนแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำคุณแม่บ้านด้วยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางออกนะคะ ไปทางที่จอดรถนะคะ ก็จะมีมุ้งจีบติดไว้เรียบร้อยนะคะ และด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำของแขกนะคะ บริเวณห้องนะคะ ชั้นล่างค่ะ ก็จะสามารถเปิดออกไปด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลังคา ด้านนอกนะคะ แล้วก็มี decking ไม้ไว้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นสู่ชั้นสองบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ชั้นล่างค่ะ เป็นห้องใต้บันไดนะคะ เข้ามาสู่ห้องแรกนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยค่ะก็จะหันไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะมีระเบียงอยู่ด้านหน้าของตัวห้องด้วยนะคะ ถัดมาโซนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะแยกเป็นส่วน walk-in closet นะคะ มีทำฉากกั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนห้องแต่งตัวนะคะ มีขนาดใหญ่ค่ะ มีทำ built-in furniture ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ บริเวณห้องน้ำนะคะของห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีนะคะอ่างล้างหน้านะคะสองอ่างนะคะแล้วก็มีตัวอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยมีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะมีตัวโซนอาบน้ำที่กั้นกระจกไว้ให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซน Family Area นะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าขนาดใหญ่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนรองมาจากห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนี้จะอยู่บริเวณหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องน้ำที่จะใช้แชร์กันนะคะ ระหว่างห้องนอน สอง สาม นะคะ และนี่นะคะเป็นเรือนหลังเล็กนะคะ ก็สามารถทำเป็นเรือนรับรองนะคะ หรือว่าห้องสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งตัวเรือนนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะก็อยู่ในโครงการนะคะที่เป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็มีความร่มรื่นธรรมชาตินะคะ ที่นี่นะคะก็นอกจากตัวบ้านนะคะ จุดเด่นของตัวบ้านนะคะ ก็มีขนาดกว้างนะคะและบ้านก็รีโนเวทไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมอยู่เลยนะคะ การเดินทางนะคะก็สามารถมาทางเส้นนะคะศรีนครินทร์ค่ะ เส้นถนนบางนาตราดนะคะ หรือว่าเส้นวงแหวนรอบนอกได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าทักแชทนะคะ โทรสอบถามทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ